โอเค ก็สวัสดีน้องๆทุกคนครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะเอาข้อสอบของเข้าเตรียมทหารของเหล่าตำรวจปี 64 กันมา ให้ดูกันอีกสักหนึ่งข้อเนาะ ปี 64 ครับ สอบไปเมื่อ 4 กรกฎาคม 64 อ่ะ มาดูกันเลย ข้อเอาเป็นหน้านี้แล้วกัน เอาเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือเอาความน่าจะเป็นเนี่ยมารวมกับเรื่องของแผนภาพต้นใบ แล้วก็เอาไปรวมกับเรื่องสถิติเนาะ ความน่าจะเป็นตัวนี้ โอเค มาดูกันครับ แผนภาพต้นใบตัวนี้หมายความว่าอะไร จากการสำรวจของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ย เสนอแผนภาพต้นใบแบบนี้ ไอตัว 4 เนี่ย เราจะบอกว่ามันก็คือหลัก 10 โอเคปะ เช่น 45 4 ตัวนี้ก็คือหลัก 40 ถูกปะ ไปรวมกับตัวนี้เราจะเรียกว่าหลักหน่วย โอเค มันก็คือ 45 46 46 44 49 อะไรแบบประมาณนี้ไปเรื่อยๆ โอเคไหม หลักนี้ก็เป็น 50 กว่าๆไปเรื่อยๆ 52 54 58 58 60 กว่า แล้วก็ 70 กว่า โจทย์ถามว่าอะไร ถ้าสุ่มนักเรียนมา 1 คน จากนักเรียนกลุ่มนี้แล้วความน่าจะเป็นที่จะสุ่มได้ นักเรียนที่มีน้ำหนักน้อยกว่าฐานนิยม แสดงว่าน้องก็ต้องหาอะไรก่อน ฐานนิยมก่อน โอเคป่ะ ฐานนิยมก็ต้องดูที่มันซ้ำกันมากที่สุดครับ มีอะไร 6 ซ้ำ 2 8 ซ้ำ 2 แล้วอะไรครับ 1 ซ้ำ 3 แสดงว่าฐานนิยมก็คือโหมดตัวเนี้ยมันจะได้เป็นเท่าไหร่แน่นอน 61 แน่นอน โอเคป่ะ ทีเนี้ยเขาถามว่าต้องการน้อยกว่าฐานนิยม ถูกป่ะ แต่ตรงเนี้ยมันยังไม่เรียงมา น้องก็ต้องเรียงให้เขาด้วย มันก็จะเป็น 1 1 1 แล้วก็ 6 แล้วก็ 9 โอเคไหม ต้องเรียงด้วยเนาะ เพราะว่าน้อยกว่า 61 เนี่ย มันก็คือแถวนี้ทั้งหมด โอเคป่ะ อ่ะ มานั่งช่วยพี่นับเลยครับ น้อยกว่าฐานนิยม ความน่าจะเป็นคือ PE เท่ากับ NE หารด้วย NS NS ก็คือเหตุการณ์ที่ NS ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดนับเลยครับ มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ตัวก็หารไปเลยครับ หาร 18 โอเค แล้วก็น้อยกว่าก็คือตัวนี้ก็นับไปเลยครับ มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวก็คือ9ส่วน18 ตัดให้เรียบร้อยก็คือ1ส่วน2นั่นเอง ก็จบข้อนี้ง่ายไหม ง่ายมากเนาะ ข้อแบบนี้ก็ต้องไม่ต้องเกิน 1 นาทีก็ต้องเสร็จแล้ว โอเค1ส่วน2ครับผม อ่ะ1ส่วน2ก็ตอบข้อ 4 นั่นเอง โอเค อันนี้เอามาให้ดูเนาะง่ายๆสบายๆข้อสอบค่อนข้างง่ายเนาะดูสิ ง่ายไหมข้อใดกล่าวถูกต้องนิเสธเห็นไหมอย่างข้อ54เนาะถ้าน้องไม่รู้ วิธีลัดเนี่ยก็จะต้องไปนั่งทำเสียเวลาแต่ถ้าลูกศิษย์ในคอร์สติวเทพคณิตพี่เบิร์ดจะรู้ทันทีเลยว่าเป็นไงครับ กอไก่ผิดหรือผิด ผิดถูกไหมเพราะว่าอะไรครับเข้าหลังต้องกลับใจถูกไหมน้องบอกว่าเข้าหลังกลับใจคืออะไรวะถูกไหม <laughs> ต้องไปดูนะต้องไปดูที่เรียนกวดวิชา จริงๆเนี่ยเขามีสูตรลัดต่างๆมากมายเนาะใครที่ต้องการติวเข้มเนี่ยคอร์สเทพคณิตพิชิตเตรียมทหาร4เหล่าทัพสมัครก่อนสิ้นปีนี้นะเพราะว่าปีหน้าจะปรับเป็นราคาเต็มแล้วโอเคข้อ2เป็นสัจจนิรันดร์ก็ต้องไปนั่งเช็คขัดทดสมแต่ถ้าเซนส์ดีๆก็รู้ว่ามันเหมือนกันก็เป็นไงเป็นสัจจนิรันดร์ไปเลยแสดงว่าข้อกอไก่ผิดข้อขอไข่ถูกแน่นอนเห็นปะดูปุ๊บต้องตอบปั๊บพยายามทำข้อสอบให้เร็วแล้วก็ถูกต้องนั่นเองเนาะมันจะมีวิธีลัดต่างๆมากมายอยู่แล้วทำให้เราทำได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวว่องไวหา domain range อะไรพวกนี้สบายๆโอเคใครที่สนใจคอร์สเทพคณิตเตรียมทหาร4เหล่าทัพก็ inbox เข้ามาตาม QR code นี้ได้เลยเนาะอย่าลืมเน้นย้ำนะสมัครก่อนสิ้นปีก็จะได้ราคาโปรโควิดอยู่แต่ถ้าหลังจาก สิ้นปีนี้แล้วธันวาปี65ไปแล้วเนี่ย ขึ้นปี66ปุ๊บก็จะเป็นราคาปกติแล้วใครที่สนใจก็ลองดูครับใครที่มี เรียกว่าแนวทางเดียวกันลักษณะชอบการสอนของพี่เบิร์ดก็ลองดูลองพิจารณาดูครับผมคลิปนี้เอามาแบ่งปันข้อสอบกันประมาณนี้สวัสดีครับ